ยาศาสตร์ในเห็ดหลินจือมีสารออกฤทธิ์ทางยามากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ชนิดด้วยกัน สารหลักๆเด่นๆที่เราพบมีอยู่มากเหมือนกัน แต่ขอยกมาสัก สิบแปด ตัวที่สำคัญ สารโพลีแซคคารายด์มีสรรพคุณทำให้ร่างกายสร้างภูมิต้านทานมากขึ้น ทำให้ร่างกายมีความแข็งแรง การสร้างภูมิต้านทานนั้นดีกว่าการฉีดวัคซีน เหมือนกับเรามีภูมิต้านทานสูง สามารถสู้กับเชื้อโรคอะไรก็ได้ และที่สำคัญคือสามารถลดอาการภูมิแพ้ได้ สารไตรเทอร์ปีนอยด์สารตัวนี้ทำให้เห็ดหลินจือมีรสขม ช่วยในเรื่องเบาหวาน ไขมันในเลือดสูง สรุปก็คือสารไตรเทอร์ปีนอยด์ในเห็ดหลินจือจะช่วยดูแลเรื่องมะเร็งต่างๆ และจะช่วยฟื้นฟูและปรับให้ระบบต่างๆในร่างกายของเราดีขึ้น สารอะดีโนไซด์ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดให้ดีขึ้น ออกฤทธิ์ยับยั้งการก่อตัวของเกล็ดเลือดในผู้ป่วยโรคหัวใจหรือความดันโลหิตสูง ช่วยดูแลเกี่ยวกับอัมพฤกษ์ สารพวก เอส โอ ดี ซึ่งย่อมาจากซูเปอร์ออกไซด์สารที่ต่อต้านอนุมูลอิสระ เป็นสารตัวสำคัญใช้ชะลอความแก่ เห็ดหลินจือจะช่วยทำให้ภูมิคุ้มกันแข็งแรงขึ้น เมื่อมีมะเร็งเกิดขึ้น ภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงนี้จะกำจัดมะเร็ง ปัจจุบันเห็ดหลินจือถูกใช้ในวงการแพทย์มากทั้งในประเทศและต่างประเทศ ซึ่งจะใช้กับผู้ป่วยมะเร็ง สารกรดกาโนเดริก มีฤทธิ์ลดความดันโลหิต ลดไขมันในเลือด ต้านสารพิษในตับ ลดความเสี่ยงเป็นมะเร็งตับ สารกาโนโดแรน มีฤทธิ์ลดน้ำตาลในเลือด ลดการอักเสบ ต่อต้านเชื้อไวรัส บำรุงร่างกาย สารกาโนตโลน มีฤทธิ์กระตุ้นการทำงานของตับและไต ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของตับและไต สารนิวคลีโอไทด์มีสรรพคุณบำรุงหัวใจ ช่วยลดอัตราการเกิดอัมพฤกษ์ กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด สารเออร์โกสเตอรอลช่วยป้องกันกระดูกพรุน และใช้กับผู้ป่วยโรคกระดูก โดยเฉพาะผู้ที่สูงวัย สารในกลุ่มโปรตีน กระตุ้นภูมิต้านทานให้มีมากขึ้น มีผลต่อเกาต์และรูมาตอยด์ สารเบต้าดีกลูแคน มีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระ กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน ลดระดับน้ำตาลในเลือด บำรุงหัวใจ สารอินเตอร์ลิวคิน ช่วยปรับการทำงานของระบบต่างๆในร่างกายให้ดีขึ้น ช่วยเกี่ยวกับไทรอยด์และโรคผิวหนังบางชนิด สารเฮมิเซลลูโลส ต่อต้านการเกิดอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอความแก่ สารอัลคาลอยด์ทำให้การไหลเวียนของเลือดดีขึ้น ช่วยเกี่ยวกับหัวใจ ทำให้กล้ามเนื้อหัวใจแข็งแรง บีบตัวเป็นปกติ สารเยอรมาเนียม ช่วยกำจัดสารพิษในร่างกาย ทำให้สุขภาพร่างกายดีขึ้น กระตุ้นภูมิต้านทาน เพิ่มประสิทธิภาพของเม็ดเลือดขาว ลดอาการปวดต่างๆ สารไลโซไซม์และโปรตีเอส ลดการอักเสบเรื้อรัง บรรเทาอาการหอบหืด บรรเทาสิวลอกฝ้า ลดกระ ชะลอความแก่ และลดริ้วรอยก่อนวัย สารเกลือแร่และวิตามิน พบว่าเห็ดหลินจือ มีเกลือแร่อยู่หลายชนิดได้แก่ แคลเซียม แมกนีเซียม โซเดียม โพแทสเซียม ฟอสฟอรัส สังกะสี ทองแดง เหล็ก เยอรมเนียม เป็นต้น สารเอนไซม์ เอนไซม์คือ สารอาหารที่ร่างกายสร้างขึ้นมา เพื่อเร่งปฏิกิริยาเคมี เช่น กระบวนการทำลายสารพิษในตับ กระบวนการชะลอความแก่ กระบวนการทำงานของหัวใจ ตับต้องใช้เอนไซม์เพื่อกำจัดสารพิษในร่างกาย ชะลอความแก่ และลดอาการเสื่อมต่างๆ